สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนําตัวนะครับผมชื่อคณพจน์สินโพครับเป็นมาสเตอร์ดีลเลอร์ของโครงการซิมปัสุกนะครับของค่ายฟิวส์เทลคอมวันนี้ครับมีโอกาสมาแบ่งปันในเรื่องของแผนรายได้ของโครงการซิมปัสุกนะครับว่ามีแผนการจ่ายยังไงนะครับที่ทําให้เราวันนี้มีเงินแสนเงินล้านนะครับในการเข้าร่วมโครงการเพียงไม่นานนะครับแล้วในการเข้าร่วมนะครับในการเข้าร่วมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเล่าเฉพาะเรื่องของรายได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับและการเข้าร่วมนะครับวันนี้ครับเราใช้นะครับใช้เงินเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับในการเข้าร่วมครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับครั้งเดียวนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทในครั้งเดียวนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับครั้งเดียวครับ 1> 1, 500บาทเนะี่ยบาทเป็นการซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์นะครับเป็นการซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์การเป็นดีลเลอร์ของโครงการซิมประสุขนะครับสำหรับแต่ละท่านที่เข้ามานะครับหลังจากนั้นครับเราก็จะได้เบอร์ของโครงการซิมประสุขมาใช้งานใน1เบอร์เป็นของค่ายฟิลนะครับ1เบอร์และในเบอร์เนี่ยจะมีค่าโทรเนี่ยค่าโทรค่าเน็ตเนี่ยอยู่ที่1,000บาทเอาไว้โทรออกนะครับทุกเครือข่า,ขายนาทีละ75สาสตางค์นะครับ ถ้าเอาไปเล่นเน็ตเนี่ยเมกละ25บตา่ตางนะครับแล้วก็บริษัทยังแถมเน็ตให้เราใช้งานอีก4เมกนะครับ4เมกไม่ลดสปีดใช้งานอีก30วันสำหรับสิ่งที่เราจะได้รับในการเป็นเดลเลยยังไม่พอครับเรายังได้เซลเพจในการขยายธุรกิจเนี่ยเป็นลิงก์เซลเพจที่เป็นชื่อเรานะครับไว้สำหรับขยายธุรกิจส่งข้อมูลลิงก์เซลเพจให้กับเพื่อนๆอนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับนะครับหลังจากที่เราสมัครเข้ามานะครับ1,500าบาทเนี่ย อ่าบริษัทก็จะแต่งตั้งให้เราตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งเบสิกครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าการขยายธุรกิจขยายงานร่วมกับบริษัทเนี่่ยอาในตำแหน่งนี้นะครับอยู่ที่20%่ครับยีนะครับนั่นหมายความว่าถ้าหลังจากที่เราเป็นดีลเลอร์แล้วเราไปขยายเปิดรับสมัครดีลเลอร์เข้ามาหนึ่งสาขานะครับมีคนสมัครเข้ามา1นึ0งบาทนะครับหนึ 1, ่งพบาทหนึ่งสาขายอย่างเงี้ยเราจะมีรายได้อยู่ที่300บาทครับทันทีตอนหนึ่งสาขา สาขาที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิอดิบสอสบสามสสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ย่ครับอย่างนี้ครับถ้าเกิดตามโครงสร้างนี้นะครับเราจะมีารายได้อยู่ที่เอา20มาคูณสามเราจะมีารายได้อยู่ที่6,000บาทครับในการขยายสาขา20สสาขายังไม่พอครับ บริษัทยังมีโบนัสอีกหนึ่งข้อก็คือ one time ีวอร์ดหรือว่าโบนัสเบี้ยขยันทุกๆ20สิบสาขาคร,ครับจะเพิ่มให้อีก2 0 0พันครับ2 0 0พันบาทครับรวมเราจะมีรายได้อยู่ที่8000บาทครับในการเป็นตำแหน่งเบสิกเดลเลอร์นะครับครบ20สบสาขาเราจะมีไายได้แ0ดพันนะครับนี่คือรายได้ปกติไม่เกี่ยวกับช่วงโปรโมชั่นนะครับยิ่งถ้ามีช่วงโปรโมชั่นเนี่ยอย่างช่วงนี้อาจจะมีโบนัสเพิ่มเข้ามาอีก1 0 0 0พันบาทต่อนหนึ่งสาขาถ้าใครแนะนำา20สาขาอย่างนี้ครับ นอกจากจะมี8,000แล้วยังจะมีโบนัสอีก20,000ร่วมเข้าไปเป็น28,000เลยสำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่งในช่วงนี้นะครับถึงวันที่30นะครับสิงหานะครับหลังจากนั้นครับเมื่อเราครบ20สาขาแล้วเนี่ยบริษัทก็จะปรับให้เราเป็นตำแหน่งที่2ครับเ็เรียกว่าตำแหน่ง Star Dealer นะครับค่าคอมมิชชั่นจากการขยายสาขาช่องทางที่1เราก็จะรับอยู่ที่40%ครับ40%ครับ40%นั่นเพราะว่าถ้าเราไปขยายสาขา1สาขาด้วยตัวเรานะครับ เราจะมีรายได้อยู่ที่ห0 0บาทครับต่อหนึ่งสาขาเฉพาะตัวเราคนเดียวในขณะเดียวกันครับก็จะมีอนัดข้อที่2คือคิกแบ็ m มาจินก็คือ,อรายได้จากการขยายการบริหารทีมสมมติว่าเดลเลอร์ที่เราไปแนะนําไว้20คนเนี่ยครับเขาอยากมีรายได้เหมือนกันกันกบเราครับเขาขยาย1สาขาคนนี้นเ,นเขาก็จะมีรายได้300ร้อยบาทครับตัวเรามีได้ด้วยครับ300บาทครับต่อหนึ่งสาขานะครับนี่เขาเรียวกว่าคิกแบ็กมาจิน ถ้าวันนี้ยี่สบสาขาของเราครับขยายคนละหนึ่งสาขานั่นหมายความว่าจะเกิดสาขาใหม่20สบสาขาถูกต้องไหมครับถ้ายี่สิบสาขาอย่างนี้ครับวันนี้เรารับทันทีครับ6 0 0 0บาทครับนี่คือรายได้ของเราแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันครับ3ามสิบวันครับส่งผลให้ตัวท่านครับมีรายได้หนึ่งแสแดหมนบาทต่อเดือนทันทีเลยครับนี่คือรายได้ช่องทางที่1เท่านั้นและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราขยายสาขาครบห้าร้อยสาขาหรือว่าห้าร้อยดีลเลอร์ครับ เราจะปรับคุณสมบัติมาเป็นตำแหน่งที่3เพ้่เรียกวาซูเปอร์สตาร์เดลเลอร์ครับรับค่าคอมมิชชั่นฟอนต์มากินอยู่ตรงนี้อยู่ที่50%นครับนั่นหมายความว่าถ้าท่านเป็นนำห1สาขาท่านจะมีรายรับอยู่ที่750บาทครับต่อหนึ่งสาขา้ดยด้วยตัวท่านเองนะครับในขณะกันครับองค์กร500คนของเราเนี่ยห้าสาขาของเราถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งเบสิกครับเขาแนะนำหนสาขา ตัวเขาได้3า0รอยบาทครับตัวเราได้ด้วยครับ450บาทครับต่อหนึสาขาถ้าวันนี้เกิดขึ้น10สาขาครับท่านก็จะมีรายได้อที่ที่พันห้าร้อยบาทครับถ้า20สาขาครับคูณ20่สิครับวันนี้ท่านมีวันละเก้าพครับจะเป็นอย่างนี้เลยครับถ้าเกิดมี100สาขาวันนี้ท่านรับ45,000บาทต่อวันครับนี่คือรายได้ช่องทางที่ห เขาเรียกว่ารายได้จากฟอนต์มาจินหรือว่าค่าจากคอมมิชชั่นนะครับโอเคนะครับแล้วทีนี้มาดูรายได้ช่องทางที่สองครับเขาเรียกว่า AIR Time ์แอร์ไทจากการเติมเงินครับซึ่งตรงนี้เราไม่เคยได้ครับในอดีตเราไม่เคยได้นะครับก็คือช่องทางนี้นะครับช่องทางจาการเติมเงินนะครับซึ่งเราเคยโทรอยู่ในหลายๆค่ายเราไม่เคยได้ครับแต่วันนี้เราจะได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะโครงการซิงประสุขมนีนโยบายที่จะจัดสรรปันส่วนแบ่งผลประโยชน์ค่าแอร์ไทม์จากการเติมเงินให้กับพวกเรานะครับสมว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาในโครงการเนี่ยเติมเง,เงินเบอร์ต่อเบอร์ต่อซิมต่อเดือนครับคนละส0 0บาทต่อเบอร์นะครับต่อเบอร์สมว่าตัวเราเข้ามาใหม่ๆครับเราอยู่เราในอยู่ในตำแหน่งเบสิกนะครับเราอยู่ในตำแหน่งเบสิกนะครับเราแนะนําคนได้10คนยังไม่ถึง20นะเอาแนะนําแค่10คนก่อนเราแนะนําได้10คน และขนาดเดียวกัน,น,กนครับสิบคนของเราเนี่ยขยายคนละสิบก็จะก็จะเกิดหนึ่งร้อยในชั้นที่สองนะครับเลเวลที่สองแล้วถ้าหนึ่งร้อยสาขาเนี่ยขยายคนละสิบก็จะเป็นหนึ่งพันสาขาในชั้นที่สามในสามชั้นเนี่ยครับค่าธรรมจากการเติมเงินเนี่ยทางค่ายฟิวให้ร้อยละห้าสิบตางค์ครับร้อยละห้าสิบตางค์ถ้าทุกคนเติมเงินคนละสามร้อยต่อเบอร์ต่อซิมสามร้อยคูณสิบคูณห้าสิบตังค์เรามีรายได้สิบห้าบาทสามร้อยคูณหนึ่งร้อยคูณห้าสิบตางค์เราจะมีรายได้150บาท สามร้อยคูณหนึ่งพันคูณห้าสตางค์ครับเราจะมีหนึ่งพันห้าร้อยบาทจากการเติมเงินในตำแหน่งเบสิกครับในตำแหน่งนี้ครับตัวท่านจะต้องเติมเงินขั้นต่ำครับเดือนละห้าสิบาทครับห้าสิบาทต่อเดือนเติมได้ไหมครับแล้วเมื่อไรก็ตามครับที่เราขยับตำแหน่งขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สองเขาเรียกว่าตำแหน่งสตาร์ค่าแอไทม์จากการเติมเงินมันจะลึกลงมาอีกสองชั้นครับเป็นชั้นที่สี่และชั้นที่ห้าถ้าชั้นที่สามมีคนอยู่ร้อยพันคน ขยาย10เหมือนกันครับถ้า1000ขยายคนละ10ก็จะเป็น1 0,000ในชั้นที่4และก็จะเป็น1 0 0,000ในชั้นที่5้าใน2ชั้นเนี่ยครับใน2เจนเนี่ยครับค่า i อ t ท m e จากการเติมเงินจะอยู่ที่1 0 0ละ75ดสห้าสตางค์นะครับถ้าต่อเบอร์ครับ3า0ร้อคูณ10,000คูณได้สตางค์จะส่งผลให้ตัวท่านมีรายได้อยู่ที่2 2 5 0 0บาทนะครับ300ร้0 0คูณ10,000สคูณได้เจสตางค์ท่านจะมีรายได้อยู่ที่2 2ง0ส0สองมื ห้าพันบาทครับสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทกติกาครับในท่านตำแหน่งสตาร์เนี่ยท่านจะต้องใช้เน็ตร่วมกับบริษัทเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับต่อเดือนเพอเองนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ท่านขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์นะครับซูเปอร์สตาร์นะครับมีองค์กรห้าร้อยเนี่ยค่าแอร์ไทม์ท่านจะลึกลงมาอีกสองชั้นครับเป็นชั้นที่หกและชั้นที่เจ็ดนะครับถ้าหนึ่งแสนสาขาขยายโครสสิตมันจะเป็นล้านสาขาในชั้นที่หก และจะเป็นสิบล้านสาขาในชั้นที่เจ็ดครับในสองชั้นนี้ค่าแอร์ไทม์จากการเติมเงินจะอยู่ที่ร้อยละบาทห้าสิบครับร้อยละบาทห้าสิบนะครับดมงนั้นสามร้อยทุกคนเติมเงินต่อเบอร์ต่อเดือนต่อซิมนะครับสามร้อยบาทสามร้อยคูณหนึ่งล้านคูณด้วยบาทห้าสิบจะส่งผลใ้ตัวเราครับมีรายได้อยู่ที่สี่ล้านห้าแสนบาทครับต่อเดือนสามร้อยคูณสิบล้านคูณด้วยบาทห้าสิบครับจะส่งผลในตัวเรามีรายได้ในชั้นนี้ครับสี่สิบห้าล้านครับต่อเดือนถ้ารวม ทุกชั้นเนี่ยรายได้รวมร่วมห้าสิบล้านบาทครับต่อเดือนแต่ในตรงนี้ครับท่านจะต้องเติมเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับต่อเดือนในการที่จะรับรายได้เจ็ดชั้นลึกอย่างนี้อันนี้คือรายได้อ่าที่มันเติบโตนะครับอย่างนี้นี่คือหนึ่งแตกสิบนะครับหนึ่งแตกสิบแบบร้อยเปอร์เซ็นตนะครับจะมีโครงสร้างตามนี้เราจะมีรายได้รวมห้าสิบล้านบาทแต่ถ้าวันนี้เราเติบโตไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นครับเราเติบโตเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายได้เดือนละห้าล้านครับสิเอร์ซนะครับแต่ถ้าเติบโตเพียงแค่หนึ่งเปอร์ซครับท่านจะมีประมาณห้าแสนบาทครับต่อเดือนการขยายหนึ่งเซท่านั้นครับถ้าเราไม่เก่งครับเติบโตเพียงแค่ศูนุหนึ่งอร์เซ็นครับเดือนละห้าหมื่นครับโอเคนะครับเราเติมเงินเท่านี้ครับมีรายได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็ตำแหน่งสูงสุดครับตำแหน่งสูงสดุดซึ่งเราจะเป็นรายได้ช่องทางที่สําสำหรับช่องทางที่3ก็คือวันธามรีวอร์ดทุกๆ20สาขาเราจะได้2,000บาททุกๆ20สาขาจะได้2,000บาทถ้าเราแนะนำไปอีกเป็น40สาขาเราก็จะได้อีก2,000บาทอย่างนี้นะครับเรื่อยๆแล้วขณะเดียวกันครับในตอนที่เราขึ้นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์ตำแหน่งที่เราขึ้นซูเปอร์สตาร์เนี่ยนะครับเราจะได้อีก30,000บาทนะครับ จากการที่เรามีทีมอยู่5ทีมนับทีมละร้อยนะครับก็เราก็จะได้อีก30,000บาทครั้งเดียวนั่นเป็นช่องทางที่3ช่องทางที่4ี่เขาเรียกว่าออเซลครับในตำแหน่งออเซลก็คือตำแหน่งนี้ที่จะได้รับเขาเรียกตำแหน่งสูงสุดของบริษัทก็คือตำแหน่งอีลิทนะครับอีลิทคือใครครับอีลิทก็คือสร้างซูเปอร์สตาร์สทีมครับเอสเอสนะครับก็คือซูเปอร์สตาร์ห้าร้อยเนี่ยครับสามสามทีมก็สร้างจาก20ทีมของเราเนี่ยแหละครับ20สายของเราเนี่ย ทีมละห้าร้อยสามทีมเนี่ยเราก็จะตั้งขึ้นตำแหน่งเอลิทครับนะครับตำแหน่งนี้ครับเราจะได้ออเซลจากบริษัทในหนึ่งเปอร์เซ็นครับออเซลจากบริษัทหมายความว่าอย่างไงครับทุกคนที่เติมเงินในโครงการซิมประสุขครับสมมุติว่าเดือนนี้มีคนเติมเงินหนึ่งร้อยสามร้อยล้านสามร้อยล้านบาทน,นะครับเติมเข้ามาสามร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นก็คือสามล้านครับถ้าเราเป็นเอลิทเนี่ยเราก็จะได้คนเดียวเราก็จะรับไปเลยสามล้าน ถ้ามีอิเล็กตริคาคนก็คนละลังอันนี้คือออ l เซลที่เราจะได้รับนี่นี่คือแผนที่ถือว่าเป็นแผนที่ถือว่าสุดยอดมากและในตําแหน่งอิเล็นะครับถ้าเรารับออเซลเราต้องเติมเงินครับ999บาทครับต่อเดือน mm hmm. เพื่อรับโบนัสอย่างนี้นะครับนี่นี่คือแผนการจ่ายที่ที่ทรงพลังครับแล้วก็สามารถ Passive Income ได้จริงๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนจะรู้หน้าที่ของตัวเองครับเราสามารถ ไม่ต้องไปบอกว่าเขาต้องเติมเงินนะเพราะเพราะถ้าเน็ตเขาหมดเขาต้องเติมของเขาเองนะครับโครงสร้างลักษณะ,ะน,นี้มันจะเกิดขึ้นครับนะครับถ้ามันไม่เติบโตตามนี้มันเติบโตตามนี้ตามนี้เราก็ได้ไปตามนี้ครับนี่คือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้วันนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการซิมบัสุุเนี่ยประชาสัมพันธ์เลยนะครับตอนนี้โครงการเพิ่งเริ่มนะครับได้ได้เดเดือนนะครับแต่โครงการนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด15บเดือน จะจะจบวันที่31มมีนาปีปีหน้านะครับก็ใครก็ที่ด้ดูคลิปนี้ดูอยากจะมีอาชีพอยาก,กมีรายได้ก็ก็ขอให้ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะสร้างอาชีพนะครับเพราะ1 0 0 0บาทของเราเนี่ยเราเก็บไว้มันก็ไม่ทำให้เรารวยขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันครับ1,000บาท500บาทเนี่ยถ้าเรามาสร้างธุรกิจเนี่ยมันได้อย่างเงี้ยมันคุ้มค่ากับการสร้างนะครับก็วันนี้ ขอ,ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจคอมเมนต์ใต้ล่างไดเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ